บิ่งพ่อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ
เข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกแล้วเนาะ ไป ตามยายมาเลยจ้า ยายพอแล้ว เบิ่งพ่อพี่น้อง เบิ่งเนี่ยพ่อพี่น้อง นี่ ตามมาตาฝรั่ง นี่ไง มันหลายคักหลายแน่ ดอกกำลังแข็งแข็ง
Here all bloody day.
เอามา นี่มาใกล้ๆ เป็นตากล้องให้นะ นี่ ตัดเอาโหลดนี่นั่น งามปานใด อืม ใกล้ๆมันตัดมือมันก็จังสิได้เห็น
Sharp knife, huh?
<laughs> โอ้ย ต้นอันหนามบักฮอลีก็ แทงขาแทงก้นอยู่พ่อพี่น้อง
Sharper than this knife.
อืม งามเนาะ เดี๋ยวอันตกลงยายสิเก็บทีหลังเด้อ อย่าฟ้าวว่าให้ยายเด้อ
Mm.
อืม นี่ นั่นยายบ่ได้เก็บเบิดเด้อยังบักหลายอยู่พุ่นน่ะ เอ๊ะ อืมแกะเองก็ได้
Where next?
Here.
Huh? That side.
อือฮึ นี่พี่น้องเอ้ยจังไดเนี่ย I take picture first. Yeah.
What are you taking?
Yeah.
Which ones?
Yeah, that one. มันหลายหลายเลือกบ่ถูกพ่อพี่น้องเอ้ยยายก็ได้ ก็คือมันหน่อยเนาะ <laughs> มันหน่อยกันล่าวไปเบิดเลย มันหลายก็เศร้าหน้าเศร้าหลังเนี่ยหลายแล้วงามพร้อมนะมันบ่แม่นหลายธรรมดาเนี่ย
Next.
What this one เนี่ย two oh
Oh.
Okay, leave take that.
Huh?
Yeah, that's right. Oh, this one first. Have to take the bark out. No choice. Mm. Mm. Mm.
Jesus Christ. My back.
เปลือกไม้มันก็สิบ่ออกมาอืมอืมว่าแต่ตาฝรั่งตาสกปรก <laughs> เจ้าของก็บ่หยอกพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เชี่ย
No.
อืม
Can't see anything. No, when you put your cover your hand, I can't see.
Okay, no problem.
You think of the cameraman.
เบิ่งพ่อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งอืมว่าจังไดนี่
I have to hold the bag. I can't. Uh... Absolutely shit, this knife. Absolutely crap.
ถ้าเห็ดขอนนี่ตรงนี้น่ะมันสิบ่ค่อยใหญ่แต่ตรงเหง้ามันน่ะตรงเหง้าไม้ตรงกกไม้ทางนั้นสิใหญ่อยู่แต่ตรงนี้สิบ่ค่อยใหญ่แต่หลาย
Where? What the fuck?
Now pick the big one. Right enough.
Mm.
This one too small.
This one?
Yeah. I know. Yeah, two. Yeah. เบิ่งไกลแน่เนาะพ่อพี่น้องน้ำไหลยายเขาบ่ได้อืมได้นับ นี่ก็ยังบักหลายอยู่ยายพอแล้วยายสิไปเก็บดอกใหญ่ๆพุ่นทางนั้นโอเคเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดใหม่โอเคตัดมานะดอกใหญ่ๆนี่ สิได้ไปแบ่งปันเพื่อนที่ทำงานอีกแล้วมื้อนี้ อืม โอ้ย ดอกใหญ่ดอกงามดี อ่อนๆพร้อม หอมเด้ อืม เอามา นะ กอของใหญ่เนี่ย ทั้งใหญ่ทั้งอ่อนทั้งงาม อืม รีบถึงได้ไป ใต้ขอนก็ยังบักหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่เอาดอก พอแล้ว นับ You want to pick a pick a big one? One big one. That one. Careful, careful.
เข้าใกล้บ่ได้ หนามหลาย ตัดมา อยู่ใต้ขอนก็ยังหลายเลย บ่ได้ตัดเกลี้ยงคักพ่อพี่น้องเอ้ย เลือกเอา เลือกเอาแต่ที่อยากได้ ขอนเดียวก็เอาหนีบ่เบิดแล้ว สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้า ให้ยายเด้อจ้า ไผเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง เงินทองเต็มถัง มีตังเต็มบ้าน มีเงินล้านเข้าบัญชี มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตกันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า